มา test ปลายางกันต่อนะครับเป็นปลายางไอป๊อกซิ่งนะครับจาก BlackFin นะเนี่ยขนาด 11.5 เซนนะ 4.5 นิ้วนะครับน้ำหนัก 15 กรัมนะครับใส่ตะขอตั้งแต่ 6O 7O 8O นะครับได้เลยนะครับผม แล้วก็ใช้ตี skipping เข้าซุ้มได้แน่นอนครับผม เสียงหางเตะน้ำดังนะครับ โอเคนี่ตัวยางก็เหนียวใช้ได้นะครับไม่ขาดง่ายนะ เดี๋ยวไปลองกันครับ มีปลาหรือเปล่า ซุ้มมันมีแต่ปลาไม่รู้มีหรือเปล่า จังใดก็น่ามี ดูหมายดิทุกคนโคตรสวย ติดต้นไม้ โอ้โหครับ โอ้โหคาบไปแล้ว อยู่ครับโอ้ยหลุดโอ้ย นี่เอ้ย นี่ครับ โดนปลาไปหนึ่งทีนะ ตัวยางยัง ลองซ้ำสองซ้ำ ยังใช้ได้นะตัวยางนะยังไม่เป็นอะไร เหมือนจะอยู่ข้างในที่เดิมนะ ออกมาซัดเลยอะ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ดิ อุ้ยใหญ่ใหญ่ โอ้โหตัวนี้ไม่เล็กนะครับ โอ้งานซุ้มงานซุ้ม ไม่เล็กนะฮะ โอ้ย ดูซุ้มนะ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ ครับ ตะขอจะไม่ทะลุด้วยนะ เอาให้เหนื่อย กี้หลุดไปตัวนะ เหลือตัวหนึ่ง สวิงเลยก็นะ โอ้ โอ้ยลำบากหน่อยนะ โอ้เรียบร้อยนะครับปิดเกมนะ โอ้ลงมาเลย ตัวนี้นะครับ เทสเลยนะฮะไอป๊อกซิ่งนะ งานเขื่อนนะไม่พลาด แน่นอน 100%เดี๋ยวจะให้ดูเหยื่อกันนะครับ ทนทานไหม โดนปลายังไม่พังนะฮะมันไม่พังง่ายนะ ดูดิเนี่ย ไอ้ป๊อกซิ่งนะ ดูปลากัน ใส่นะครับ ใส่มันเลยนะตัวนี้นะ โอ้โห ตีจิบไม่เป็นผลนะวันนี้ มาจับปลาซุ้มนี่กัดหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังได้อยู่นะโอ้โห ไซส์สวยเลยนะตัวนี้นะ ปลายังไม่ทิ้งนะ ไซส์โตแล้วนะโอเค ก็ฝากผลงานไอ้ป๊อกซิ่งไว้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปตามมันต่อเผื่อจะมีตัวเพิ่ม โอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วอยู่เต็มคาบ โอ้โหไซส์นี้บันเบ็ดลาวเลย โอ้โห เรียบร้อยครับเบ้าตา โอเคนะ เดี๋ยวนะ ตะขอทะลุแล้ว โอเคนะครับไซส์ประมาณโลกว่าๆ อีกตัว เนี่ย ปลายาง ให้ดูนะฮะ ปลากัดไป3แล้ว นะ เนี่ย ปลากัดไป3ตัวแล้ว <laughs> ผมยังใช้ตีอยู่เลยนะดูความทนของยางนะ โอ้โห โอเค Skipping นะฮะไอ้ป๊อกซิ่งนะ โอ้โหเนี่ยดูดิ ไซส์แม่งกำลังมันเลยสวยเลยยัดซุ้มนะครับเขื่อนแม่กวงนะ เนี่ยไอ้ป๊อกซิ่ง งัดปลาไปแล้ว2ตัว3ตัวยังเดี๋ยวดูนะว่ายังใช้ได้อยู่ไหมไม่ได้งกนะแต่คือแบบ ลองดูความทนทานของยางนะครับสำหรับงานชะโดไอ้ป๊อกซิ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ